ก็คือ pre-season จบไปเรียบร้อยที่สหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็บรรดานักเตะ
ครับ
แล้วก็ทีมงานเดินทางกลับมาที่ ลิเวอร์พูลแล้ว แต่ทีเนี้ยมันก็ถือว่าเป็น pre-season ที่ happy แล้วกันสำหรับอาร์เน่อ สล็อตนะคะ เพราะว่าชนะ สาม เกมที่สหรัฐอเมริกา
เกินคาดไหม
ที่ที่ไปแพ้คือแพ้อุ่นเครื่องแบบปิด
อ่า
เกมแรกอันนั้นเลย
อืม
นะ ก็คือแบบเขาก็เลยรู้สึกว่าเออ ก็ผลงานดีน่าประทับใจ แต่ว่าก็ยังมีตรงที่ต้องปรับอีก แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือไม่มีนักเตะบาดเจ็บ
อืม
อ่าตรงนี้สำคัญ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ ทางสโมสรเองก็ปล่อยภาพนะ นักเตะที่เดินทางมาสมทบเอ่อที่ไม่ใช่สมทบสิ ต้องเรียกว่าเดินทางกลับมาที่ เอ็กซ์ Training Center นะคะ ก็คือมีเอ่อฟานไดนะคะ มีกักโป มีเออแล้วก็โชต้าโจต้ามาจากอเมริกาปุ๊บแวะเข้าไปที่ เอ็กซ์ เลยอะ
อันนี้กลับอังกฤษหมดแล้วเหรอ
กลับมากินหมดแล้วกลับหมดแล้วค่ะ
โหเร็วเนาะ
คือเมื่อวานพอจบเกมปุ๊บเขาก็คือรีบบินกลับมาเลยนะคะ
บินเลย
เนี่ยแล้วก็มา จัดการลงซ้อม เรียบร้อยละนี่ ก็เหลืออยู่คนเดียวที่ยังไม่ไม่กลับมา คือไอซงเบเกอร์นะคะพ่อหมี
อืม
แต่คิดว่าอย่างที่บอกมาไกลไงจากบราซิลก็อาจจะกลับมาแล้ว
อืม
แต่ขอยังไม่เข้าหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า เข้าวันไม่รู้แหละ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขา
ของแมนยูยังไม่กลับเพราะว่ามีเกมปิดไปเล่นที่มหาลัยมหาวิทยาลัยเกมหนึ่ง
เอ้ยยังไม่ได้กลับเหรอ
ใช่ เล่นเกมมหาวิทยาลัยหนึ่งเกมแล้วก็เดี๋ยวบินกลับ
อ๋อเหรอ
หรือว่าหรือว่าเล่นไปแล้วหรอ ตามโปรแกรมเป็นแบบนั้นนะ หรือมีภาพบินกลับแล้ว
ฉันว่าเขากลับแล้วนะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมคิดว่ากลับแล้ว
หรือไม่ก็อาจจะเล่นไปแล้วมั้งอ่ะแน่ๆมีวงในอีกแล้ว
เออโอเค ไม่มีไม่มี
เพราะวันเสาร์ไม่แน่ก็อาจจะกลับก็ได้เพราะวันเสาร์เจอแมนซิตี้เลย
อ่ะ ใช่ใช่ใช่ซึ่งส่วนตอนนี้ตลาดซื้อขายนะคะ มีเออดีลมีมีดีลของคาวาโยเข้ามาว่ามีแบบเหมือนทีมสนใจแต่ลิเวอร์พูลยังไม่ขาย
โอ้โหฟอร์มนี้นี่ปล่อยไม่ได้นะ
ใช่ ใช่ ปล่อยไม่ได้เลยนะ
เล่นดีมาก
ดีมากนะคะ ก็เดี๋ยวรอแล้วกันตลาดซื้อขายเห็นเขาบอกว่าจะ
ช่วงนี้เอาใจช่วยแฟนลิเวอร์พูล
ทำไมคะ อ๋อ ใช่ ก็บอกแล้วไงเดี๋ยวคุณป๊อปใส่เสื้อลิเวอร์พูลถ้าเกิดน้อง น้องวิวทำได้
วิลกูรูทจะเป็นแชมป์เนี่ยง่ายมากผมบอกโทรตามอานัทเลย